หากคุณกำลังมองหาโบรกเกอร์ที่ดีและเหมาะสำหรับคุณ วันนี้ผมมีโบรกเกอร์มาแนะนำนั่นก็คือ PU Prime และ Tickmill เรามาดูกันเลยว่าโบรกเกอร์ไหนมันจะดีกว่ากันและเหมาะสำหรับคุณ คลิปวิดีโอนี้ไม่มีการแนะนำในการเงินนะครับ หากทุกคนพร้อมแล้ว เราไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ ไป เรามาเริ่มที่ความน่าเชื่อถือกันเหมือนเดิมนะทุกคน ทางด้านของ PU Prime เนี่ยจะได้รับการกำกับดูแลโดยออสเตรเลีย ไซปรัส และเซเชียล ส่วนทางด้านของ Tickmill เนี่ยจะได้รับการกำกับดูแลโดย เอฟ ซี เอ ไซปรัส เซเชียล และแอฟริกาใต้นะทุกคน ทั้งสองโบรกเกอร์เนี่ยได้รับการกำกับดูแลดีก็จริงนะทุกคน แต่ว่าทางด้านของ PU Prime เนี่ยมีโครงสร้างที่เหมาะสำหรับเทรดเดอร์ทุกระดับทั่วโลกนะทุกคน และเรามาพูดถึงค่าเลเวลเลทกันบ้างนะทุกคน ทางด้านของ PU Prime เนี่ยเขาจะให้เลเวลเลทเนี่ยสูงสุดมาที่ หนึ่ง ต่อ หนึ่งพัน นะทุกคน และเงินลงทุนเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะทุกคน ส่วนส่วนทางด้านของ Tickmill เนี่ยเขาจะให้ค่าเลเวลเลทเนี่ยอยู่ที่สูงสุดที่ หนึ่ง ต่อ หนึ่งพัน นะทุกคน และเงินลงทุนเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะทุกคน แม้ว่าทั้งสองโบรกเกอร์เนี่ยจะให้ค่าเลเวลเลทมาเท่ากันนะทุกคน แต่ว่าทางด้านของ PU Prime ให้คุณเริ่มต้นด้วยเงินฝากเริ่มต้นต่ำกว่าครึ่งหนึ่งนะทุกคนทำให้เข้าถึงได้ง่ายและลดความเสี่ยงสำหรับเทรดเดอร์มือใหม่นะครับเรามาพูดถึงค่าธรรมเนียมในการเทรดบ้างนะทุกคน ทางด้านของ PU Prime เนี่ยบัญชี standard ของเขาเนี่ยเขาจะให้ spread เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสาม pip ไม่มีค่าคอมมิชชั่นนะทุกคน ส่วนทางด้านของ Tickmill เนี่ยบัญชีคลาสสิกเขาเนี่ยเขาจะให้ spread เนี่ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดหก pip ไม่มีค่าคอมมิชชั่นเหมือนกันนะทุกคน PU Prime เนี่ยเขาจะให้ spread เนี่ยที่แคบกว่า และมีโครงสร้างค่าธรรมเนียมเนี่ยที่โปร่งใสกว่านะทุกคน แล้วเรามาในเรื่องของฟีเจอร์ในการคัดลอกเทรดเนี่ยทางด้านของ PU Prime เนี่ยเขาจะรองรับ MAM PMM สำหรับนักลงทุนที่ต้องการจัดกองทุนนะทุกคน ส่วนทางด้าน Tickmill เนี่ยเขาก็จะมีฟีเจอร์ในการ Copy Trading นะทุกคน แต่ PU Prime เนี่ยเขาจะเหนือกว่าในด้านของการคัดลอกเทรดและการบริหารพอร์ต MAM PMM นะทุกคน โอเค เรามาดูในเรื่องของเครื่องมือในการเทรดกันบ้างนะทุกคน ทางด้านของ PU Prime เนี่ยเขาจะมีสินทรัพย์ให้เทรดมากกว่า สองร้อย รายการนะทุกคน อาทิเช่น Forex โลหะมีค่า ดัชนี สินค้าโภคภัณฑ์ หุ้น อี ที เอฟ พันธบัตร แล้วก็มีในส่วนของคริปโต ซี เอฟ ดี นะทุกคน ส่วนทางด้านของ Tickmill เนี่ยเขาจะมีสินทรัพย์ให้เทรดกว่า แปดสิบ รายการนะทุกคน อาทิเช่นคริปโต Forex ดัชนี หุ้น พันธบัตร สินค้าโภคภัณฑ์ ประมาณนี้นะทุกคน ดังนั้นแล้วเนี่ย PU Prime เนี่ยมีสินทรัพย์ให้เทรดมากกว่าหลายเท่านะทุกคน โดยเฉพาะหุ้น ซี เอฟ ดี และคริปโตนะทุกคน และเรื่องสุดท้ายเลยคือแพลตฟอร์มในการเทรดนะทุกคน ทางด้านของ PU Prime เนี่ยเขาจะรองรับ เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ WebTrader นะทุกคน ส่วนส่วนทางด้านของ Tickmill เนี่ยก็จะรองรับเหมือนกันเลยนะทุกคน เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ WebTrader เหมือนกันเลยนะทุกคน ทั้งสองโบรกเกอร์เนี่ยรองรับแพลตฟอร์มเดียวกันก็จริงนะทุกคน แต่ว่าทางด้านของ PU Prime เนี่ยเขาจะมีเซิร์ฟเวอร์ที่เร็วกว่า และประสิทธิภาพที่สูงกว่านะทุกคน เรามาสรุปกันเลยว่าทำไม PU Prime ถึงดีกว่า Tickmill คุณสามารถเลือก PU Prime ได้เลย ถ้าคุณต้องการ หนึ่ง เงินลงทุนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาท แทนที่จะเป็น หนึ่งร้อย บาท และ สอง spread ที่แคบกว่า และโครงสร้างค่าธรรมเนียมที่โปร่งใสกว่า สาม ฟีเจอร์ MAM PMM สำหรับการจัดการกองทุนที่เหนือกว่า และ สี่ มีสินทรัพย์ให้เลือกเทรดมากกว่า โดยเฉพาะหุ้น ซี เอฟ ดี และคริปโต Tickmill เนี่ยอาจจะมีค่าคอมมิชชั่นที่ต่ำกว่าก็จริง แต่มีสินทรัพย์ให้เลือกเทรดน้อยกว่านะทุกคน ดังนั้นแล้วเนี่ยหากคุณต้องการโบรกเกอร์ที่คุ้มค่าและเหมาะสำหรับเทรดเดอร์ทุกระดับ PU Prime คือทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณครับ สุดท้ายนี้ใครที่การเทรดผ่าน PU Prime คลิกลิงก์ใต้ description ตรงนี้ได้เลยครับ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันจนจบ ใครที่ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย